คนที่จอดรถเพื่อไปไหว้เจ้าในวันตรุษจีน
อืม ค่ะ
ก็ปรากฏว่าจอดรถไว้เนี่ยก็มีพ่อหนุ่มคนนี้นะฮะขโมยรถแล้วก็ขับหนีเลยเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้ช่วยติดตามนะฮะสุดท้ายจุดจบเรื่องนี้ขับรถหนีลงนา
อืม อ่ะ
เลยเกมไง
จบเลยไปต่อไม่ได้
ลงนานามันต่ำกว่านะฮะอ่ะไปดูภาพบางส่วนนะฮะจากวงจรปิดตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยติดตามหาตัวพ่อหนุ่มคนนี้ฮะที่ขโมยรถเขาจอดไหว้เจ้าครับ
ไปไปก่อนไปไปก่อนไปเรื่อยไปเรื่อยเจ้าที่เข้าไป ไปนะครับไปนะครับ
นี่ฮะอ่ะดูภาพนี้ต่อเนื่องเลยนะครับอ่ะเอาเอาเอาย้อนกลับไปตอนต้นก็ได้อันนี้คือตอนที่ตัวของคนก่อเหตุนะครับมือเนี่ยถือมีดพระใช่ไหม ถือพระนะครับแล้วย่อง ไปขึ้นรถกระบะ
อืม
ซึ่งบ้านเนี่ยเขาจอดไหว้เจ้าอยู่ด้านหน้าคุณผู้ชมเห็นไหมฮะภาพไม่ได้มัวนะ
โต๊ะของไหว้อืม
ควันมันเยอะ
<chuckles> มีธูป
พระควันควันไหว้เจ้ามันเยอะแล้วอยู่ดีเฮียแกก็ทำเหมือนรถตัวเองนะครับ
อืม
ย่องขึ้นรถเขาพร้อมอาวุธมีดแล้วถอยออกไปเลย เดี๋ยวพอเขารู้ตัวเขาก็เนี่ยเขาตกใจกันนะฮะแบบตกใจแบบงงๆอ่ะ
อืม ๆ
อะไรวะจู่ๆเอาไปนี่นะฮะส่วนอีกภาพหนึ่งก็คือตอนไล่ล่าและ
กำลัง ค่ะ
ลักษณะการขับหนีเนี่ยไม่ธรรมดา
<chuckles> โอ๊ย ในบ้านก็คนเยอะอยู่นะ
นี่ อันนี้คุณหยกดู
ค่ะ แล้วสวนเลนไปเหรอน่ะ
ย้อนสอน
โอ้
ธรรมดาที่ไหนฮะ นี่นะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยจุดเริ่มต้นคือในพื้นที่หมู่สองฮะที่สะเยโสมอู่ทองสุพรรณบุรีนะครับนะถือมีดไดย่าถือจอบนะฮะไม่ใช่พระนะขออภัยนะฮะ แล้วนี่ก็คือภาพสุดท้ายครับ หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยย้อนสอนหนีมานานสุดท้ายหนีลงนาครับ แล้วก็มา สิ้นฤทธิ์ตรงนี้นะครับโอ้โหตำรวจก็ต้องลงนาตามมาตามมาคุมตัวด้วยนะครับอ่ะดูสภาพรถพี่เขาหน่อยจอดไหว้เจ้าอยู่ดีๆนะครับ สุดท้ายรถต้องมาติดหล่มในนาแบบนี้ เออนี่คุมตัวได้นะครับคุณผู้ชมฮะตำรวจสภ.สะยายสม เอ่อเบื้องต้นคุณผู้ชมฮะ
หมู่ซ่องตำบลอะไร
เขาขับหนีไปถึงห้วยกระเจ้า วนไปอำเภอพนมทวนกาญจนบุรีแล้วก็ขับย้อนกลับมาตำบลจระเข้ สามพัน นี่นะครับ แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะสุดท้ายก็ตามจนเขาเนี่ยหนีลงนาแล้วไปติดหล่มในนากลางทุ่งเลยนะครับในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหนองบอนที่จระเข้
ไปลักรถใครมา
สามพันพอคุมตัวได้เนี่ยก็ทราบชื่อว่าเจ้าตัวเนี่ยคือในต้นนะฮะต้นสิทธิศักดิ์อายุยี่สิบเก้า
จอบ
ค่ะ
ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยนะครับเป็นคนเมืองกาญ
อืม
นี่คนกาญจนบุรีนะครับตรวจสอบภายในรถเนี่ยเจอมีดนะฮะเจอ
เจอมีดในรถมาใช่ไหม
เอ่อเจอจอบนะฮะตามที่เห็นในวงจรปิดเลยนี่เอาลงมาหมดนะฮะ นี่ครับ
ไม่อันนี้ไม่
นั่นของเขาเหรอหรือของเจ้าของรถ
ไม่เขาหยิบขึ้นรถอ่ะ เขาหยิบแล้วเขาย่องขึ้นรถไปเลยในสภาพแบบเนี้ย
จะเอาไปทำนาหรือจะเอาไปทำการเกษตรเหรอ
เออเนี่ยมีดไดย่าเนี่ยเห็นไหมฮะ
มีมีดในรถมันใช่ไหม
นี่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 หยิบมาของกลางนะครับ
แล้วนี่รถไปอยู่ในสภาพนี้ตรงท้องไร่ท้องไร่ท้องนาแล้วจะเอาขึ้นยังไงเนี่ย
ก็ติดหล่มด้วยอ่ะไปต่อไม่ได้อ่ะก็ต้องเอารถยกมามั้ง
เออ อืม
นะอ่ะส่วนเจ้าตัวนี่นี่นี่อ่ะดูชมหน้าชมตาหน่อยนะฮะคุณผู้ชมลองฟังเหตุผลดูนะว่าทำไมถึงได้จู่ๆทำไมถึงได้จู่ๆย่องไปเอารถเขาแล้วขับหนีไกลมากนะคุณผู้ชมครับเจ้าตัวบอกอย่างนี้สิทธิศักดิ์นะฮะเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะมาขโมยรถเนี่ย ก็ล่อยาบ้าไปหลายอยู่
นั่นไง
อืมหลายอยู่ฮะ
หลายนี่คือหลาย
เอ่อ
กี่เม็ด
เมื่อคืนอย่างเดียวก็ยี่สิบ
โอ้โหดีที่ไม่ตาย
เมื่อคืนดูดยาบ้าไปยี่สิบเม็ดฮะ แล้วก็ไม่ได้หลับได้นอนมาเนี่ยหกวันแล้ว
ดูดหรือกิน
กินเมื่อคืน
ถ้ากินเข้าไปโอ้โหไม่ตายเหรอเนี่ยยี่สิบเม็ด
ก็ยี่สิบเม็ดอ่ะ
มันน่าจะแบบออกฤทธิ์เกินเหตุอะไรเงี้ย
เขาว่าล่ะ แหมคุณหยกก็จะเชื่อเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมล่ะ
อ๋อเออสมสมองเขาไม่ค่อยปกติอะเนาะ
ว่า แต่เออแต่เขาบอกว่าเขากินไปยี่สิบเม็ดนะเสพยาบ้าไปยี่สิบเม็ดนะฮะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้นอนมาเนี่ยหกวันหกวันหกคืนเต็มๆตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด
เออ อืม
วันนี้เท่าไหร่เนี่ยวันนี้สิบสิบหกกุมภาพันธ์อ่าหกวันพอดีนะครับเขาบอกว่าเขาออกมาเดินแถวๆนั้นนะแล้วเจอรถมีกุญแจเนี่ยมันเสียบคาอยู่นะฮะเลยขับออกไปเลย
วันนี้สิบหก อืม
<laughs> พอเห็นตำรวจติดตามก็กลัวครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีคดีติดตัวหลายคดีไม่ว่าจะลักทรัพย์ไม่ว่าจะคดียาเสพติดนะฮะตกใจฮะเห็นตำรวจไม่อยากจะอยู่เฉยก็เลยขับหนีนั่นแหละครับอลองฟังเจ้าตัวดูนิดหนึ่งครับ
เสพมาเมื่อไหร่
ตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้าครับ
ไม่ได้นอนเลย
ครับ
เมื่อคืนดูดไปเยอะไหม
ยี่สิบกว่าเมตรครับ
ยี่สิบกว่าเม็ดเอาเงินที่ไหนไปดูดอ่ะ
เขาให้มา
เอาใครให้
พวกกัน
เมื่อกัน
พวกที่อยู่นั่นแหละ
แล้วรถเขาจอดยังไงถึงไปลักเข้ามาเนี่ย
ผมวิ่งเหนื่อยแล้วเห็นรถคากุญแจอยู่ก็เลยขับเลยพี่
ไม่ได้นอนมากี่คืนนะ
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดอะพี่
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดทำไมอ่ะทำไมถึงไม่นอน
เครียดเครียดด้วยทะเลาะแล้วก็ดูดยาด้วยพี่
เฮ็ด
เอออ่ะเนี่ยดูดยาด้วยพี่
เขาให้มา
ใครให้
เขาบอกตำรวจอย่างนี้นะครับบอกนักข่าวอย่างนี้ด้วยยี่สิบกว่าเม็ดนะผมก็ไม่ได้ยืนยันว่ากี่เม็ดกันแน่นะฮะแต่เจ้าตัวบอกยี่สิบกว่าๆตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะนี่ลากยาวมาเลยจนสุดท้ายเนี่ยก็มาชิงรถเขาไปนะครับเออส่วนเจ้าของรถกระบะอย่างคุณยุทธภูมินะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผมมาจอดรถที่หน้าบ้านแล้วผมก็ทำการไหว้เนื่องในวันตรุษจีนถามว่าไหว้อะไรเหมือนที่คุณหยกบอกเลยคือไหว้แม่ยานาง
อืม
ไหว้แม่ยานางประจำรถนะฮะหลังจากไหว้เสร็จเนี่ยผมก็เข้าไปในบ้านฮะซึ่งตอนนั้นธูปมันหมดยังไม่ถึงครึ่งดอกเลยที่ผมไหว้อะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็มาได้ยินเสียงเครื่องยนต์เนี่ยมันติดมาสตาร์ท
คิดว่าแม่ยานางสตาร์ทรถแล้วตอนนั้น
ไม่ใช่สิ เออเขาบอกว่าตอนแรกนึกว่าคนในหมู่บ้านที่รู้จักกันแต่พอดูดีๆเฮ้ยใครวะเนี่ยขับรถเราไป
เออ ถึงได้อึ้งๆอยู่พักหนึ่งก่อนจะรู้ตัวว่าต้องวิ่งตามอ่ะ
ใช่ฮะก็เลย ใช่ฮะก็กว่าจะตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์ตามเนี่ยคือ ต้องมั่นใจแล้วอะ
เออ ว่าโดนขโมย
ว่าใครก็ไม่รู้
เออ
นะฮะเขาบอกขี่ไปเรื่อยๆน้ำมันตัวเองเกิดเกือบหมดเกิดหมดขึ้นมาสุดท้ายเลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ประสานตำรวจนะฮะมาช่วยสกัดจับและนี่ก็คือภาพเมื่อสักครู่นี้อ่ะดูอีกทีหนึ่งได้ไหมกว่าจะเอารถขึ้นมาได้
อืม เขาต้องใช้หลายคนโยกรถให้ตก
เออ
ให้ ให้เอาขึ้นจากร่องก่อน
ปกติ จะเห็นคนเยอะเงี้ยคือมาลงแขกนาข้าว
เออ
อันนี้ลงแขกรถ
โยกรถเอาจากร่องขึ้นมา
ช่วยกัน แต่เอาไม่ขึ้นนะฮะเอาไม่ขึ้นนะ
เออ แล้วยังต้องทำไง ประสานรถยก
ต้องรถยกรถลากนั่นแหละ
ต้องจ่ายตังค์ให้เขาอีก
เนี่ยดูสงสาร
คนก่อเหตุนี่ก็ไม่รู้มีตังค์จ่ายเปล่าเนี่ย
พี่ตำรวจก็นะ โยกทั้งเครื่องแบบเลยเนี่ย
อืม
นะฮะฟังเจ้าของรถกระบะหน่อยคุณยุทธภูมินะครับน่าเห็นใจ
ค่ะ
ไว้เสร็จยังครับตอนนั้นนะ
ยังครับรูปยังไม่หมดครึ่งดอกเลยแล้วก็มอไซค์อยู่คู่ก็ก็เอามอไซค์ตามนี้มอไซค์น้ำมันหมด
ยัง ทูบยังไม่ขึ้นดอก อืม
ก็เลยมาผู้ใหญ่ต่อ
อ๋อเราก็พยายามตามแล้วแต่มอเตอร์ไซค์น้ำมันหมดอีก
ก็พอเห็นว่าไม่ใช่คนแถวบ้านผมว่ามอไซค์ตามก็
จังหวะซิทคอมจริงๆนะฮะเอารถไปขี่มอเตอร์ไซค์ตามอ้าวมอเตอร์ไซค์น้ำมันหมดอีก
จึง ค่ะ
นี่นะฮะกว่าจะตามรถกลับมาได้อะตอนนี้คุมตัวในต้นสิทธิศักดิ์นะฮะคนที่ขโมยรถไปเนี่ยไปโรงพักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสอบปากคำแล้วก็คงว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
ค่ะ